ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันนะครับผม แหมเรานี่ห่างหายไปกับเกมนี้นานมากนะครับ ตั้งแต่ Search and Destroy EP หนึ่ง นะครับผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้อีกเลยนะครับ เนื่องจากผมมีเหตุผลก็คือเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Stardew Valley นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมเก่าแล้วนั่นแหละ แต่ว่าผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับ แต่ว่าก็เคยดูช่อง YouTube ที่เขาทำเกี่ยวกับเกมเกมนี้อยู่นะครับ ตอนที่ดูเนี่ยมันก็สนุกนะครับ แต่พอเล่นเองเนี่ยมันก็สนุกยิ่งกว่า ทำให้ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะครับผม เอาละ แล้วก็ตาแรกมานะครับผมก็จะมารีวิวรีวิวเนี่ย Fennec ก่อนเลยนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเราก็ตามสูตรนะครับปา smoke เราก็ rushing ไปนะครับ มีตัวทางซ้ายนะครับผม แต่เขาเหมือนจะตั้งตัวไม่ทันครับ แล้วเมื่อกี้เหมือนผมเห็นแสงนะครับผม โอเค เขาน่าจะอยู่ข้างบนครับ เรียบร้อยไปนะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วสไลด์มาอย่างนี้ก็เรียบร้อยไปอีกตัวนะครับ ผมก็ได้เก็บ สาม ตัวไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เจอระเบิดศัตรูนะครับ ผมก็ได้ตั้ง เอ่อ turret กันไว้นะครับ เพื่อให้ศัตรูเวลาเขามาเนี่ย เขาจะได้สับสนนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ และตอนนี้ศัตรูก็เหมือนจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ฝั่งเรานะครับ เหลือกันสี่คนนะครับ
Changing mag, cover me.
ผมว่าตานี้ก็น่าจะชิวๆนะครับผม
Enemy bomb located.
โอเคผมติ๊กบอกเพื่อนนะครับว่าพบระเบิดศัตรูนะครับ เพื่อนจะได้เห็นด้วยนะครับว่าระเบิดศัตรูอยู่ที่ไหนนะครับผม และเหมือน เอ่อ ศัตรูเหมือนจะไม่ได้อยู่แถวนี้ โอเคครับ เรียบร้อยไปนะครับ แลกๆกันไปเลยนะครับ จังหวะเมื่อกี้ แล้วก็จะเข้าสู่ตาที่สองนะครับ รอบนี้ผมว่าผมจะลองเปลี่ยนเป็น sniper ดีกว่านะครับผม โอเค ผมก็ได้เปลี่ยนเป็น sniper เรียบร้อยนะครับ ไป เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทุกคน เอาเวรกรรมแล้วผม เฮ้ย แล้วผมหยิบไอ้ บี เค มาเฉยเลย อ๋อ ผมลืมไปว่าผมเอา เอารอออกไปแล้วนะครับผม ไม่ได้เล่นนานจัดผมลืม เอ้ย เรามีคนขึ้นมานะครับ นี่ไง ยิงไป โอ้โห แต่ยิงไม่โดนครับ backslide หน่อยครับ โอ้โห เรียบร้อยไปนะครับ แหม ผมเกือบตายเหมือนกันนะครับ ช็อตเมื่อกี้ โอเค อุ๊ย เหมือนเห็นศัตรูนะครับ เรามาล่อเขาตรงนี้เลยครับ เรียบร้อยนะครับผม
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เออผมก็เรียบร้อยเช่นกันนะครับ <laughs> แหม จังหวะเมื่อกี้ คือผมยังไม่ทันเห็นเขาเลยนะ เขาน่าจะเห็นผมก่อนนะครับ สไน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็มาเริ่มใหม่อีกรอบนะครับผม ผมก็จะไปจุดเดิมนะครับ รอบนี้ผมได้สไนจริงๆนะครับผม ปาทิปไม้ดักไว้หน่อยนะครับ เหมือนเขาจะเล่นกลางกันเยอะนะครับ อุ๊ย มีตัวข้างล่างบนนะครับ เฮ้ย ไม่โดน
領域展開。無量空処。
นี่ไง เจอผมเปิดอันติเข้าไปนะครับ จังหวะเมื่อกี้ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง หืม มากันเยอะ เหมือน เหมือนจะมีตัวข้างล่างมาอีกตัวนะครับ สไลด์มา นี่ไง
Turret is ready.
เป็นไงล่ะครับ อื้อหือ นี่ขนาดไม่ได้เล่นนานนะครับเนี่ย เออ ลืมไปนะครับ ตอนนี้คือผมได้เปลี่ยน iPad ใหม่นะครับ ซึ่งมันเป็น iPad Pro สิบสอง จุดเก้านิ้วนะครับ
Shield turret deployed.
ทำให้ผมเนี่ยเล่นไม่ค่อยถนัดเลยครับ ตอนนี้ต้องมีการปรับปุ่มนิดหน่อยนะครับ ซึ่งปุ่มเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่อาจจะต้องปรับเข้ามาชิดนะครับ เนื่องจากหน้าจอเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่มากเลย บางทีผมก็หมุนจอไม่ค่อยถนัดนะครับ ซึ่งเครื่องเก่าเนี่ยผมเล่นเป็น iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม โอเค เราก็จะมาทำให้ตัวเองชินกันนะครับ เราจะไม่ฝืนไป เราจะฝืนนะครับ แล้วเราก็จะไม่ไปเล่น
Finish the mission.
โอเค ระหว่างกำลังอธิบายก็ โอ้โห เขายิงผมโดนได้ไงเนี่ยครับ
Not over yet. Ready up.
แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แพ้ไปนะครับ ตานี้เข้าสู่ตาที่สี่กันดีกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้คิวไปแปดตัวแล้วนะครับ
Have the bomb.
รอบนี้ผมก็จะยังใช้สไนเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เราก็วิ่งไปนะครับ นี่มาดักเลยครับ จุด position นะครับ ยิงไป นั่นไงไม่โดนอีกแล้ว ไม่ได้เล่นนานนะครับ ปกติก็ยิงไม่ค่อยจะแม่นอยู่นะครับ สไนเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะมีตัวข้างบนด้วยนะ แต่ว่าผมยิงไม่ทันยิง โอเค ได้ตัวหนึ่งนะครับ เอ๊ะ เขาน่าจะขึ้นไป แต่เหมือนมีตัววิ่งมาหาผมนะครับ สไลด์ไปยิง โอ้โห ไม่โดนครับ เป้าผมสูงไปหน่อยนึง เฮ้ย จะวัดเหรอ โอเค ผม ผมไม่วัดกับเขาดีกว่า เพราะว่า คือถ้าวัดไปกลัวเสี่ยง เขาอาจจะใช้มีด หรือว่าอาจจะสับปืนยิงผมนะครับ ผมก็เลยใช้มีดปิดชีวิตเขาไปเลยนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ก็ สองสอง เท่ากันแล้วนะครับผม มารอบนี้ผมก็จะใช้ snipe อีกนะครับ อาจจะเป็นการเอ่อแบบ
Destroy the objective.
ไม่ได้เชิงรีวิวแบบ
We got the bomb.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าช่องอื่นเขาก็รีวิวกันไปหมด แล้ว
Lost the bomb. Bomb acquired.
จริงๆ เอ่อ bundle ของตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ซื้อมาตั้งแต่วันแรกที่มันเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าผมแค่ยังไม่ได้เล่นเท่านั้นเองนะครับ นี่ไงฮะ ได้ยินนะ ปาระเบิดที่ไม้ดักไปนะครับผม เราก็จะขึ้นนะครับ ชักกระสุนนิดหน่อยครับ <laughs> ไม่ใช่ชักกระสุนนะครับผม <laughs> ผมกดแอนิเมชันสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเล็งสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราไปตายแถวนั้นนะครับ โอเค เหมือนจะไม่มีนะครับ ลองเปลี่ยน position สักนิดนึงนะครับ
The bomb has been planted.
ไม่มีนะครับ ไม่รู้ศัตรูอยู่ไหนนะครับตอนนี้ โอเค เรียบร้อยเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะครับ
Nice work. Get ready for the next round.
ถือว่าสวยนะครับผม ตอนนี้ก็ สามสอง นะครับ เข้าสู่ตาที่หกแล้วนะครับผม รอบนี้ขอเปลี่ยนเป็นเฟนิกซ์หน่อยนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับกับสไน โอเค เราก็ตามสูตรนะ
Destroy the objective.
ครับ
We got the bomb.
อ่า วิ่งไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็พอมาถึงจุดเราก็ปา smoke ไปนะครับ แหม มีเพื่อนร่วมทางด้วยครับ รอบนี้ ปาไปครับ ปาไปให้หมดนะครับ
Bomb dropped.
โอเค เราก็เข้า smoke นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสาย rushing นะครับ เราต้องมาแบบโหดๆนะครับ โอ้โห แล้วผมยิงไม่ทันนะครับ เขาใช้กาว ห้าจุดห้าหก ยิงเก็บหมดเลย อุ๊ย มี snipe ตัวหนึ่ง โอ้โห แล้วไม่ตายนะครับ แหม ไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้ step นี่ไงเรียบร้อยนะครับผม แล้วเพื่อนเหมือนจะทำระเบิดตกแถวนี้นะ แสดงว่าศัตรูอยู่แถวนี้ โอ้ นั่นไง ยิงไปเลย
Nice work.
โอ้ โหแล้วผมไม่รู้นะครับว่าเขาใช้
Get ready for the next round.
snipe เมื่อกี้ <laughs> ตัวแตกแบบรวดเร็วเลยนะ ครับ
In the end,
อื้อหือ แต่ก็ ไม่เป็นไรผมคิวเยอะอยู่นะ
I always stand alone.
สิบสอง ตัวแล้วนะครับตอนนี้
Destroy the objective.
โอเค เราก็วิ่งไป
Bomb acquired.
รอบนี้ผมจะปา smoke ไปทางขวาบ้างนะครับ เพื่อให้เขาสับสน แล้วก็มาปาทางซ้ายบ้างครับ อ่า จากนั้นเราก็วิ่งไปจุดเดิมนะครับ ไม่ต้องมีใครมองเห็นกันนะครับ จุดนี้ เข้าไปเลยครับ อย่างรวดเร็วนะครับผม เราจะไม่มีการรีรออะไรทั้งนั้น ฟึบสไลด์มา เหมือนมีตัวข้างล่างนะครับ เรียบร้อยไป เอ๊ะ เหมือนจะมีอีกตัวปะ กระโดดยิง ไปครับ
Lost that round, but it's not over yet.
โอ้โห
Ready up.
แล้วแบบ เขายิงสไนใส่ผมโดนนะ
Let me show you why I was created.
ขนาดผมแบบ กระโดดยิงอะ แม่มันแม่นจริงๆนะครับ
Destroy the objective.
สุดยอดไปเลยนะครับ
We got the bomb.
โอเค ไม่เป็นไร รอบนี้ผมจะปาสโมกแล้วไปขวาบ้าง โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เพื่อนไปวิ่งซ้อนกันนะครับ สไลด์มา นี่ไง เรียบร้อยไปนะครับ อุ้ย มีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย แล้ว
Lost that round, but it's not over yet.
ผมยิงไม่ โดนนะครับเมื่อกี้
Ready up.
แล้วเขาปา ซี โฟ ใส่ผมนะ โอ้โหเขามีเวลา
In the end,
ปาใส่ด้วยนะ
I always stand alone.
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ ภายในเวลาแค่เสี้ยววิเอง
Defend the objective. They have the bomb.
โอเค ผมก็จะขึ้นทางนี้เลยครับ รอบนี้ มาวิ่งลัดไปตรงกลางนะครับ ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ ด่านนี้ผมเล่นจนชินแล้ว เหมือนจะมีคนมานะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เสียงเท้ามันบอกผมนะครับ ปาทิปไมค์ดักไปเลยนะครับ อ่า อุ้ยมีสองตัว แต่ไม่ทันนะครับ เขาหลบไปก่อน แหม แต่เมื่อกี้เขาก็ไม่หันมาสวนผมเลยสักคนนะ โอเค มีตัวขวานะครับ สไลด์ไปยิง โอ้โห คนนี้นี่โดนผมประจำเลยนะครับ
Bomb spotted.
ลูกค้าประจำเลย เหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้นะ เฮ้ย นี่มันอะไรอะ โอ้โห แบบ คือผมกำลังคิดอยู่ไงว่า มันคือไอ้แบบ skill เอ่อ grenade ใหม่หรือเปล่า ที่มันเป็น skill เสริมอะ ที่แบบว่าเป็น trip mine ดักแล้วศัตรูจะเห็นอะไรเงี้ย แล้วทำให้เรา slow ลงอะ ผมก็มัวกำลังลังเลอยู่นะครับ คิดว่ามันใช่ไหม เรียบร้อยไปเลย แต่ก็ชนะไปนะครับ และเนื่องจากผมไม่ได้เล่นมานานนะครับ ผมก็รู้สึกว่าตาแรกของผมเนี่ยมันยังไม่จุใจเท่าไหร่นะครับ จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ตาแรกหรอกครับ แต่ว่าคือผมติดลมนั่นเองนะครับ คือเราก็ซื้อตัวละครกับเอ่อ
Search and destroy.
ปืนใหม่ ไม่ใช่ปืนใหม่ครับ skin ของ Fennec ที่เขาย้อนมาขายนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะอยากเล่นนะครับ
Defend the objective.
ถึงผมจะ
The enemy has the bomb.
รู้สึกว่า skin ระดับ Legendary ที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ย มันสวยกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น Mythic อะ ไงเราก็ต้องใช้ Mythic นะครับ เพราะว่า scope ไงมันก็โกงกว่า โอเค เราก็เหมือนเดิมนะครับ ปา smoke นะครับผม rushing มาที่เดิม และเหมือนมีคนอยู่ข้างบนนะครับ สไลด์ไปนะครับ เหมือนผมจะยังไม่เห็นใครนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือน เหมือนผมเห็นนะ เขาอยู่ข้างกำแพง เขาโดดตามมาก็เสร็จผมสิอย่างเงี้ย อ่ะ เรียบร้อย เขาฟันนะครับ ถ้าคนที่เขาช่ำๆมาก เขาก็จะไม่ ไม่ฟันอย่างนั้นนะ ครับผมโอเค
Lost that round, but it's not over yet.
เรียบร้อยนะครับโดนซ้อน
Ready up.
แหม มัวแต่พูดนะครับ โดนซ้อนนะครับ ตัวข้างๆนะครับ มัว ผมมัวแต่ยิงตัวข้างบนอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ
Defend the objective.
ผมก็
They have the bomb.
มาเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับ ถึงผมจะได้ตายไปนั่นเองนะครับ ผมก็ปาสโมกไปที่จุดเดิมนะครับ แล้วก็ปาทิปไมล์ดักไปด้วย จากนั้นก็สับปืนนะครับผม แล้วก็เจอสองตัวนะครับ เหมือนผมจะต้อง
เปิดโหมดเอาจริง <laughs> พวกแกคิดว่าจะชนะข้าได้อย่างนั้นเหรอ ฝีมือพวก แกน่ะ
Shield turret is ready.
มันยังห่างชั้นกับข้ามากนัก
ก็เรียบร้อยไปนะครับทุกคนสำหรับการเปิดหัวเราจริง เฮ้ย แต่เหมือนมีคนอีกคนนึง
Get ready for the next round.
โอ้โห มัวแต่พูด มัวแต่โม้นะครับผม แหม คือก็รู้ทั้งรู้นะครับว่าอีกฝ่ายนะเขาเป็นเล่นสายดักกันนะครับผม แต่ผมก็
Defend the objective.
นะ
They have the bomb.
โอ้โห คือเมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วล่ะ จะหันไปแต่ว่ามันไม่ทันนะครับผม เลยปาสโมกไปนะครับ เผื่อที่มันจะช่วยให้ผมได้ แต่ว่าเขาก็ยิงสาดมาเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราก็มาล้างแค้นเหมือนเดิมนะ ครับเรียบร้อยไปนะครับ
Has dropped the bomb.
จากนั้นเราก็วิ่งไปต่อนะครับ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เดี๋ยว โอ้โห แล้วอยู่กันแหมสองตัว โอ้ย คือแบบ แหม จริงๆผมก็ควรจะรู้นะครับ
Defend the objectives.
จังหวะแบบ เมื่อกี้เขาก็นะเป็นทีมที่แบบแนวแคมป์แคมป์อยู่แล้วนะครับ
The enemy has the bomb.
โอเคไม่เป็นไร รอบนี้ผมจะไม่วิ่งไปมากนะครับ เราก็ยิงไป
Nice work. Get ready for the next round.
โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลย แล้วเมื่อกี้ก็เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ แต่ว่าก็ดวงเขาดีเหลือเกินนะครับ ที่ผมไม่สามารถปิดชีวิตเขาได้นะครับ แถม เขาปาระเบิด
Destroy the objective. Bomb acquired.
ที่มันเป็นที่เขาเรียกว่ากระเทียมเนี่ย โอ้โห ใส่ผมซะแม่นเลย ไม่เป็นไร เราปาสโมกอัดไปนะครับ รอบนี้ แล้วเราก็วิ่งไปเลย โดนแน่ผมบอกเลยรอบนี้ นี่ไงตัวแรกเป็นเครื่องสังเวยให้ผมนะครับ
Underestimate the power of wind.
ผมคงที่จะต้องแบบว่าเปิดโหมดเอาจริงแล้วมั้งครับเนี่ย อ่า มีตัววิ่งไปตรงนั้นนะครับผม เราก็สไลด์หลบมานะครับ นี่เรียบร้อยไป มีตัวขวาไหม อ่า ไม่มีนะครับ เราไปดูอีกทีนะครับ มีซ้ายไหม เหมือนจะมีนะครับผม แหม โดนผมเก็บไปอีกแล้วนะครับ
Turret deployed.
ตั้ง turret สักนิดนึงเพื่อหลอกศัตรูนะครับผม ส่วนใหญ่ผมไม่เอาไปใช้ยิง อ่า เพื่อนตายอยู่นั้นนะครับ เรารอดักยิงเลย อ่า เราวิ่งมาอย่างนี้นะครับผม แล้วผมยิงไม่โดน ไม่เป็นไรครับ สไลด์หลบ นี่ ชักกระสุนนะครับ นี่คือข้อดีของ perk กังโฮนะครับ เวลาเราชักกระสุนแล้วเราสามารถสไลด์ไปด้วยได้นะครับ โดยที่ความเร็วของเราเนี่ยจะไม่ลดลงนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็คิวไปเก้าตัวแล้วนะครับผม
Destroy the objective.
ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น snipe สักนิดนึงนะครับ
Got the bomb.
เพราะว่าเหมือนผมจะเห็นว่าเขาเนี่ยมากลางนะครับ ผ่านไปทางห้องด้านขวานะครับผม โอเค เหมือนเขาจะไม่อยู่นะครับ รอบนี้ผมก็จะต้องเปลี่ยนจุดนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยไป B กันหมดเลย เพื่อนผมนี่น่าจะเอาระเบิดไปวาง B กันนะครับ ไปเยอะขนาดนั้น เรามาเช็คดูนะครับ มีใครไหมนะครับ ล่างนะครับ ไม่มีนะครับ อุ๊ย เหมือนมีคนครับ นี่ไงเรียบร้อยไปนะครับผม เอาแล้วเพื่อนเราตายสองคน เราต้องรีบไปช่วยแล้วครับ อย่างนี้ โอเค เพื่อนเราเก็บไปได้หนึ่งนะครับ
The ending of
อ่ะ เหมือนศัตรูอยู่ขวานะครับ รอเลย นี่ไงเรียบร้อยไปนะครับผม แหม เดินแบบนี้ผมชอบเลยนะครับผม <laughs> โอเค สไลด์มามีใครหรือเปล่า ขอเดินสักนิดนึง โอเค เปลี่ยนปืนสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ
Targets in sight.
โอ้โห เราไม่ทันนะครับ แหม คือเห็นแล้วล่ะ
But it's not over yet.
ถ้าไม่เปลี่ยนแล้วใช้ snipe ก็จบแล้วนะ
Ready up.
แต่คือผมก็กลัวแบบโดนเขาชาร์จเหมือนกันไงครับ เพราะว่าเขามีสองตัว ไอ้มุมด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นมุมที่แบบนิยมนะ
Destroy the objective.
เขานี่จะชอบไปแอบนะ เวลาแบบ
Bomb acquired.
defuse หรือวาง bomb เนี่ยครับ เวลาเขาได้จุดเราไปแล้วอะไรเงี้ย โอเค เราก็มาปา smoke ต่อนะครับ ปาที่ไม้ดักไปด้วย แต่เหมือนจะติด trophy นะครับ แต่ผมก็ไม่สนนะครับ เช็คซ้ายก่อนเลย โอ้โห พอเช็คซ้ายปุ๊บโดนขวานะครับ ผมนี่เศร้าเลย ผมคงที่จะต้องใช้ปืนสไนอีกรอบแล้วนะ เพราะว่าเขาโผล่มุมนั้นอะ
Destroy the objective.
ผมว่าไงเขาต้องมาแน่ไอ้แถวหน้าต่างกับไอ้ตรงมุม
Got the bomb.
มุมเมื่อกี้ที่ผมโดนเขายิงอะ ผมจะแบบแช่เลย รอบนี้แช่เลย ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ออกมาสิ นั่นไงเรียบร้อยเห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วว่าเขาต้องมาแน่ๆนะครับ แหมคือแบบ การเล่นสไตล์แบบ เอ่อ อีกฝั่งนะครับ สำหรับตานี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่เน้น movement เยอะนะครับ จะเน้นดักนะครับผม แล้วก็ยิงนะครับ skill play อาจจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ว่าเน้นการซ้อนแล้วก็ skill เอ่อ แล้วก็การดักนะครับผม โอเค ขอเปลี่ยนปืนอีกสักนิดนึงนะครับ โห แล้วอันนี้เขาติดเป็นเลเซอร์มาด้วยนะครับ ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถเล็ง เล็งรอได้นะครับ หรือว่าพีเอ็ม
Bomb has been planted.
นะครับ ถ้าเรา พี เอ็ม เนี่ยศัตรูจะเห็นเลเซอร์เรานะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าผมถือแบบนี้เขาจะเห็นไหม เอาเฮ้ย
It's all up to you now.
นั่นไง
Finish the mission.
นั่นไงทุกคน อ๋อ มันเอ้ยแต่เขาก็ไม่ได้เห็นเลเซอร์ผมนะเมื่อกี้
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
จนกระทั่งผมเล็งอะ เลเซอร์มันถึงออก แต่ทำไมเขาถึงรู้อะ ไม่ได้แล้ว งั้นผมจะต้องใช้ อี เอ็ม ทู มาพลิกเกมแล้วครับเนี่ย
Defend the objective.
ปืนนี้มันก็ยังเก็บ
They have the bomb.
tier สุดท้ายไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ว่าก็เล่นเป็นบางทีเวลาจะทำระยะไกลนะครับผม ทำ damage ระยะไกล นี่ยิงไปเลย อ้าว เหมือนผมจะหลอนนะทุกคนแบบ <laughs> คือผมเห็นพุ่มไม้เป็นหัวคนอ่ะ มันแบบ คือมือมันลั่นไปเลย <laughs> นะครับ ผมว่าทุกคนก็ต้องเคยเป็นเหมือนกันนั่นแหละ คงไม่ ไม่น่าอายเนาะ
Bomb has been planted.
<laughs> โอเค ศัตรูเหมือนจะไป เอ กันแล้ว เราก็วางระเบิดเรียบร้อยนะครับ ผมจะไม่ผีผามไปเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย นี่ไง ตามที่ผมพูดเป๊ะเลยนะทุกคน ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยว่าแบบ คือถ้าผมวิ่งไปผมโดนแน่ การที่เขาวางแบบเนี้ย มันใช่ว่าทุกคนจะแบบว่าจะไปที่จุด เอ หมดแล้วนะครับ เราต้องมาเช็คด้วยนะครับว่าข้างหลังเนี่ยมันเหลือคนไหม อุ๊ย มัวแต่พูดนะครับ แต่ก็ดีไปนะครับ เพื่อนเราเซฟผมไว้นะครับผม เมื่อกี้ถ้าผมไม่ใช้สเต็ปนะ ผมอาจจะล่วงไปนะครับ เราก็จะมาปิดเกมนะครับผม ด้วยท่าทางนี้ไปเลย โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ แหม ผมก็ไม่ได้อัดคลิปลงซะนานเลย เพราะว่าผมมัวไปติดเกม Stardew Valley อยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยรับชมนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ